ดูเหรียญในหลวงรัชกาลที่5กันนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ ที่แกะพิมพ์ได้ค่อนข้างสวยนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่5ที่ส่วนตัวผมคิดว่าพบเจอน้อยนะครับ น่าจะสร้างราวยุคปี 2520 ขึ้นมานะครับ แบบนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลนะครับ หรือใครเคยได้นะครับ ก็รบกวนบอกผมด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอน้อยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราช แล้วก็จะมีจปรนะครับอยู่ตรงกลาง เป็นลวดลายที่ค่อนข้างแปลกตานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยพบเจอนะครับ search ใน Google ก็ไม่มีข้อมูลของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ จะมีแบบพิมพ์ที่ออกที่วัดเสม็ดจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีเหรียญในหลวงรัชกาลที่5บ้างครับ เก็บรุ่นไหนก็ได้นะครับ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระมหากษัตริย์นะครับ ที่อยู่ในดวงใจนะครับ ของปวงชนชาวไทยนะครับ เป็น1ใน7มหาราชด้วยนะครับ สมเด็จพระปิยมหาราช เหรียญรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็บอกผมด้วยนะครับ จะมีเหรียญที่นำแม่พิมพ์เหรียญนี้นะครับ ไปออกที่วัดเสม็ดนะครับ จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ แต่เหรียญนั้นก็จะเขียนว่าออกที่วัดเสม็ดนะครับ ส่วนเหรียญนี้ด้านหลังจะเขียนเป็นจุฬาลงกรณ์จปรบรมราชาธิราชนะครับ ไม่ทราบปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบก็บอกผมด้วยนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลนะครับ ก็บอกผมด้วยนะครับ